คลิปนี้ปิงจะมาสอนสั่ง Popmart จาก Taobao นะคะ Popmart Official ได้ราคาดีสั่งง่ายมากส่งตรงจากจีนถึงเมืองไทยเลย โดยนักกดมือทองค่ะ labubu crybaby
มอลลี่
มอลลี่
ดีมู
ต้องดูคลิปนี้ให้จบค่ะ สั่งเป็นเลยทันที เฮ้ย ซื้อ Popmart ลดเจ็ดสิบหยวนสามร้อยห้าสิบซื้อครบ ห้าพัน บาท ลดประมาณ หกเจ็ดร้อย ค่าส่งอยู่ประมาณเท่าไหร่เซตอย่างเงี้ย
จุ่ม
เซตหนึ่งอย่างเงี้ยเท่าไหร่
จุ่มนี้นะ
ประมาณค่าส่ง
สองถึงสามร้อย
ซื้อ Popmart มีคูปองลดราคาใน Popmart Official อันนี้เป็นขนมครกใบเตยแบรนด์ปิงเองนะคะ
แต่ว่าไอ
นี่นี่อันนี้มีหลายรสปิงมีสี่รส มีทุเรียนเผือกใบเตยแล้วก็ชาไทย แต่ชาไทยอร่อยไหมคะ
ชอบชาไทย
รสชาติเป็นยังไงบ้าง หวานน้อยเนียนนุ่มเด้ง เด้งยังไง
ถึงถึง
ฮัลโหล มาเจอกับปิง roam two gether แล้วนะคะ คลิปนี้ตามชื่อคลิปเลยก็คือจะมาสอนทุกคนกด Popmart ใน Taobao นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคอนเทนต์คลิปนี้ก็มาจากมีคนคอมเมนต์มาเด้งขึ้นมาตรงนี้ปึ้งเขาบอกว่าอยากให้พี่ปิงทำคลิปซื้อ labubu ใน Taobao ค่ะ เพราะว่าอยากให้คนที่เขาอยากได้จริงๆ ได้ labubu กันบ้าง ก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้
ถ้า labubu พวงกุญแจกดยากเวอร์น้องพวงกุญแจกดยากเวอร์ใน Taobao Shop Official
บอกก่อนว่าปิงอ่ะไม่เคยกดนะคะแต่เพื่อนอ่ะนักกดมือทอง
จุ่ม
วันนี้เราก็เลยจะให้เขาอ่ะสอนเรากดแล้วก็มาแนะนำนะคะ ว่าอะไรที่เราควรรู้ถ้าเกิดว่าเราจะกด Popmart ใน Taobao มันจะมีแบบเป็นไลฟ์สดใช่ไหมมึงแล้วก็แบบเป็นตัวเล็กตัวใหญ่พันเปอร์เซ็นต์สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้นะคะปิงอ่ะจะอัดคลิปนี้ก่อนก็คือเป็นการกดพวก
แบบ
labubu Popmart นะคะ แบบธรรมดาไปก่อน คือกดได้ตลอดคือใครอยากจะซื้อก็สามารถกดตามคลิปนี้ปิงได้เลย แต่มันจะมีอีกแบบนึงที่ดูตามไลฟ์สด แล้วก็กดตัวหายากหรือกดตัวใหญ่อะไรเงี้ยก็จะมาทำแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ
ใช่
แล้วก็เช่นเคยจะเป็นการสั่งของจากจีนที่ส่งถึงบ้านโดยตรงนะคะปิงไม่แนะนำให้ไป drop โกดัง ถ้าใครไม่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้ของปิงนะคะ ไปดูคลิปก่อนแล้วก็จะเข้าใจว่าการส่งตรงมาถึงบ้านเลยกับไป drop ที่โกดังมันต่างกันยังไง และก่อนอื่นต้องสมัคร account Taobao ก่อน ซึ่งก็อยู่ในอีกคลิปหนึ่งเช่นเดียวกัน ไปดูคลิปสมัคร Taobao เสร็จแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้นะคะ
แต่ก่อนแต่ก่อนสมัคร Taobao กดไลค์กด subscribe เย้
กด อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด subscribe คลิปนี้ของปิงด้วยนะคะ ในคลิปนี้จะบอกรายละเอียดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่าส่งเอ่อตัวเล็กตัวใหญ่วิธีการกดนะคะ กดตรงไหน Popmart Official ดูยังไง คือจะบอกตั้งแต่ต้นจนจบเลยเพราะว่าปิงเองก็ไม่เคยกดเพื่อนกด แล้วเพื่อน
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
อุ๊ย
เพิ่งกดมา แล้วเพิ่งถึงไทย
ท้ายคลิปต้องดูจนจบคลิปนะคะ ก็จะได้เจอว่าเซอร์ไพรส์คืออะไร ก่อนจะเริ่มขอ tie-in ร้านขนมของปิงก่อน ช่วงก่อนหน้านี้ที่ปิงหายไปที่ไม่ค่อยได้ทำ YouTube นะคะ ก็คือไปทำธุรกิจอันนี้มา ซึ่งเป็นร้านขนมครกใบเตยชื่อ Little P นะคะ ก็คือจะแปลว่าเป็น Little Ping หรือ Little Pandan ก็ได้ Pandan แปลว่าใบเตยนะคะ อันนี้คือเป็นสูตรเจด้วยนะ ใครที่แบบทานมังสวิรัติสามารถทานได้นะคะ ไม่มีเนยนมไข่ ก็คือเป็นมัง เป็นสูตรที่ขายมานานแล้วเป็นสิบปีแล้วนะคะ ขายแถวเยาวราช ปิงมีสาขาอยู่ที่ไอคอนสยามจอแฟร์พระรามเก้าประตูน้ำแพลตินัม แล้วก็มีตอนนี้สาขาใหม่บิ๊กซีราชดำรินะคะ แล้วก็กำลังจะมีที่เอ็มควอเทีย เอ็มควอเทียเป็น pop-up store นะคะ แล้วก็มีที่พารากอนในเดือนกรกฎาคมนี้ ถ้าเกิดคลิปนี้ออกทันปิงอยู่ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ แล้วก็จะมีออกบูธอีเวนต์ต่างๆนะคะ สามารถติดตาม Facebook แล้วก็ ไอ จี TikTok little p dot bkk ได้นะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ จะบอกว่าอร่อยจริงๆ ใครไม่เชื่อไปลองดู ฝากติดตามนะคะ อร่อยไหม
อร่อย
อ่ะ ไปเริ่ม
คุณปิงมีแจกบ้างไหม
อุ้ยเอ้ยเออ
เดี๋ยวว่ากัน
เอ้ย ถ้าคลิปนี้ถึง สองแสนวิวเมื่อไหร่ คอมเมนต์มาเตือนเลยว่าปิงอาจจะแจก Popmart แต่เป็นตัวเล็กนะ ไม่ใช่ตัวแบบนี้ ไม่ใช่ตัวแบบนี้นะ ตัวเล็กๆ
อย่ามา
พองบประมาณไม่มีนะคะ ขั้นตอนแรกทุกคนจะต้องมีแอป Taobao ก่อนนะคะ ก็คือ T A O B A O เป็นเวอร์ชั่นของจีนก็ได้ คือเข้า App Store แล้วก็ App Store Play Store แล้วก็ search Taobao ได้เลย วิธีการสมัคร taobao ปิงมีสอนไว้ให้แล้วใน YouTube นะคะ ก็ไป search หาเลยใน playlist สั่งของจากจีน มีสอนทุกอย่างทั้งหมดว่าสั่งของจากจีนยังไง สมัคร taobao ยังไงนะคะ ส่งยังไง เลือกยังไง จ่ายเงินยังไง มีบอกทุกอย่าง เข้ามาหน้าแอป Taobao นะคะ ปิงขอเตือนขอย้ำอีกรอบหนึ่งว่าให้สังเกตที่มุมซ้ายบน มันจะมีเขียนคำว่าไทกัวนะคะ หรือว่าไทยแลนด์ อ่านจีนไม่ออกไม่เป็นไร ดูตามปิงได้เลย กด pause คลิป ดูว่ามันคือสองตัวนี้ไหมนะคะ ถ้าไม่ใช่สองตัวนี้ให้เปลี่ยนนะ ไม่งั้นมันจะไม่ใช่ประเทศไทยนะคะ เราก็มาแถบ search ข้างบนตรงขาวๆนะคะ ให้พิมพ์ว่า Popmart เลยใช่ปะเขียน Popmart search เข้าไปนะคะ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้อ๋อเนี่ยพอปิง search ปุ๊บปิงไม่ได้กดอะไรเลยนะ มันก็จะขึ้นมานี้เลย แล้วเราก็กดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปตรงหน้า
Popmart นะ
เออตรงหน้า Popmart มันเป็นเรียกว่า banner อะ banner อันบนนะคะ โอเค พอเข้ามาหน้านี้แบบนี้นะคะ หน้าแรกเนี้ยมันจะเป็นหน้าแนะนำ recommend นะคะ อ่ะปิงเลื่อนลงมานี้เป็นหน้าแรกก่อนนะคะ ทุกคนก็ลองดูของได้หน้าแรก สมมติว่าเราจะไปดูสินค้าจริงๆ เราจะดูแถบขาวๆข้างบนนะคะ ที่เป็นสองตัวเป่าเป้ย
เป่าไป
ภาษาอังกฤษก็คือ product กดเข้าไป กดเข้าไป product ปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็อันเนี้ยปิงจะคูณห้านะ rate เงินอ่ะจะคูณห้าเป็นหลัก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็จะสี่จุดกว่าห้าจุดกว่าประมาณนี้ แต่ว่าพื้นฐานห้า ห้าบาท ก็อย่างที่ปิงเคยบอกนะคะว่าจริงๆอ่ะปิงเคยสอนสั่งของจากจีนไปแล้ว มันจะมีบอกเลยว่าภาษาไทยอ่ะกี่บาท เออ labubu ชาวนานี้ถ้ากดในนี้ สองพันห้าร้อย นะคะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าหยวนคูณห้าเข้าไปเนี่ยมันก็จะประมาณ สองพันห้าร้อย เขามีภาษาไทยบอกเลย
แต่ไม่
เออใช่ยังไม่รวมค่าส่ง แต่จะบอกว่าถ้าใครกดเข้ามาแล้วบอกว่าพี่ปิงไม่มีเงินไทยขึ้น แสดงว่าที่ปิงบอกว่ามุมซ้ายบนเมื่อกี้ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะขึ้นภาษาขึ้นเงินไทยบาทให้ อ่ะวิธีการดูว่ามันเป็น Popmart Official หรือเปล่านะคะ ก็คือเลื่อนลงมา มันจะเป็นโลโก้ Popmart แบบนี้เลย เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ตรงแดงๆเนี้ยมันจะเขียนว่าเทียนเมานะคะ ภาษาจีน อ่านไม่ออกไม่เป็นไรก็ หยุดคลิปปิงแล้วก็เอาเทียบดูเทียบดูนะคะว่าแบบมันเป็นภาษาจีนตัวเดียวกันไหมเป็นเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้คือ Popmart Official เลยก็คือพอเรากดเข้ามาใน labubu ชาวนาแล้วเรียบร้อยเราดูเงินไทยบาทเรียบร้อยแล้วเช็คแล้วว่าโอเคเป็นไทยบาทขึ้นนะคะเลื่อนลงมาตรงนี้มันจะมีแถบสีส้มๆแถบสีส้มๆเนี้ยมันจะบอกว่าเขาสามารถส่งไปที่ไทยโดยตรงได้หรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยคือส่งไปที่ไทยได้นะคะ Popmart Official ส่วนใหญ่ส่งไทยได้หมดถูกปะ
อืมบางตัวก็ไม่ส่งนะถ้าเป็นตัวแบบ rare มากๆจริงๆ
ถ้าเกิดเป็นสีส้มแบบนี้ก็คือส่งได้เป็นแบบที่ปิงดูอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้ทุกคนจะเห็นรูปเล็กๆ labubu เล็กๆตรงนี้คือจริงๆมันจะเป็นที่ที่ให้เราเลือกสีแล้วก็เลือกเลือกแบบแต่ว่าด้วยความที่อันเนี้ยมันมีแบบเดียวสีเดียวนะคะก็คือกดเข้ามาแล้วก็ดูข้างล่างนะคะมันจะมีตัวสีส้มๆซ้ายมืออันนี้คือใส่เข้าตะกร้าขวามือที่บอกว่าซื้อได้เลยเราลองกดใส่ตะกร้านะคือปกติอะเวลาซื้อของอย่างอื่นนะมันสามารถกดซื้อได้เลยแต่ว่าอันเนี้ยต้องกดใส่ตะกร้าก่อนแล้วก็กดซ้ายมือสีส้มอ่ะกดลงไปแล้วเราเลื่อนลงไปดูข้างล่างก่อนอย่าเพิ่งจ่ายตังค์นะคะข้างล่างตรงเนี้ยที่เป็นเก้าร้อยบวกๆอ่ะคือเป็นรีวิวว่าเขาอ่ะรีวิวอะไรเราสามารถกดเข้าไปดูรีวิวได้เขาก็จะมีคนมาบอกอ่านภาษาจีนไม่ออกไม่เป็นไรดูแค่รูปก็พอแล้วว่าแบบเออเขาได้รับมาของเป็นแบบนี้คือเป็นรุ่นที่เราจะเอาไหมได้รับมาเป็นแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยอ่ะแล้วเราตอนนี้นะคะปิงก็จะไปกดอย่างอื่นที่เราจะซื้อมา unbox ให้ทุกคนอ่ะอันนี้ปิงสอนแบบดูสินค้าแล้วเนาะอ่ะกลับออกไปเราจะกลับออกไปซ้ายมือนะคะกดกลับออกไปเรื่อยๆข้างบนนี้พอกลับออกมาหน้านี้นะคะก็คือตอนแรกปิงเลือกเป็น product เนาะเป็นอันที่สองถ้าเกิดว่าทุกคนอยากไป category เลยเออมีตัวในใจแล้วว่าเราจะกดอะไรไปที่ category ก็คืออันที่สามนะคะถัดไปกดอันนี้ค่ะอันแรกข้างบนที่ตอนนี้อยู่หน้านี้ก็คือเป็นหน้ากิจกรรมเป็นหน้ากิจกรรมตอนนี้ที่เขามีว่ากำลังจะมีตัวไหนมีอะไรบ้างในในเร็วๆวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แท็บที่สองอันนี้คือเป็นฮิตตัวฮิตเป็นตัว famous นะคะอันที่สามที่เป็น ไอ พี อันนี้เพื่อนบอกว่าให้เลือกอันนี้นะคะเลือก ไอ พี นี่มันก็จะมีหมดเลย
ดีมูสกูแพนด้าตัวนั้นแหละมอลลี่ labubu
เอ
ฮิโรโนะอ่ะหรือว่า crybaby
อ ไม่มี crybaby เลื่อนลงมาเรื่อยๆก็ทุกคนสามารถเลือกแบบที่ตัวเองอยากจะได้ที่ตัวเองอยากจะกดนะคะลองกดมอลลี่นะคะอันนี้ปิงลองกดเข้าไปอันแรกนะที่เป็นมอลลี่นะคะหน้านี้เจ็ดร้อยสิบเอ็ดหยวนก็คือ
เดท
สามพันหกร้อย บาทเดี๋ยววันนี้ปิงจะกดสั่งนะคะกดสั่งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าเขาเขียนว่าอะไรปิงไม่เคยสั่งมาก่อนเลยนี่คือครั้งแรกกดให้ทุกคนดูเลยยกเซตนะคะเป็นกล่องเล็ก สามพันหกร้อย เนาะเราก็ดูราคาเรียบร้อยดูตรงแถบสีส้มเรียบร้อยว่าโอเคส่งมาที่ไทยได้นะคะเราก็อารีวิวก็ดีแน่นอนอยู่แล้วนะคะอุ้ยมีคนไทยมารีวิวด้วยนี่
ใช่มีคนไทยปะ
ใช้เวลาจัดส่งไม่นานค่ะชอบมากน่ารักมากเลยค่ะ
ลองเจียลูก
คือของปิงอ่ะปิงจะสั่งใช่ไหมคะแล้วเหมือนมันขึ้นแถบสีเหลืองๆข้างล่างขึ้นมาว่าเอ่อพื้นที่ที่อยู่ของปิงอ่ะไม่รับรองไม่รับไม่รับรองการสั่งซื้อปิงก็เลยจะลองกดสั่งดูก่อนนะคะก็วิธีการกดกดตามเลยละกันแถบข้างล่างสีส้มนะคะที่เป็นเหลืองๆส้มๆนี้แหละกดเข้าไปมันคือแปลว่าใส่รถเข็นนะคะซึ่งการกด Popmart ต้องใส่รถเข็นก่อนเราก็กดเข้าไปอันนี้เก้าอันนะคะ แล้วก็กดสีเหลือง มันก็จะเข้าไปในตะกร้าให้เรา นี่ปุ๊บ พอมาเข้าไปในตะกร้านะคะ ตะกร้าดูที่มุมขวาด้านบนที่เป็นรูปรถเข็นกดเข้าไป ปิงก็เลือกนะคะ ติ๊กถูกตรงนี้ ติ๊กถูกสีส้มตรงนี้นะคะ ข้างล่างขวามือสีส้มนะคะ ก็กดปุ๊บ ปิงก็จะใส่ที่อยู่ด้านบน อ่ะวิธีการใส่ที่อยู่ปิงเคยสอนในคลิปหนึ่งนะคะ แต่ว่าด้านบนเห็นไหมที่มันเป็นรูปแบบปักหมุด location อะทุกคนก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่ที่อยู่ตัวเองได้เลย อ่ะ เรียบร้อยปุ๊บ ปิงรู้แล้วว่าทำไมของปิงมันขึ้นแถบสีเหลืองนะคะ เพราะว่าปิงอ่ะไม่ได้สั่ง Taobao นานแล้ว และทีเนี้ยเหมือนที่อยู่ของปิงอ่ะปิงไม่ได้อัปเดต มันขึ้นมาแถบเทาๆตรงนี้นะคะ ข้างล่างเบอร์โทรอ่ะ มันเขียนว่าให้ปิงอ่ะเขียนที่อยู่เพิ่มแต่แถบสีเทาๆตรงเนี้ย กดเข้าไปคำสีส้มๆสองตัว คือเหมือนแบบว่าเขาบอกว่ามีการอัปเดตที่อยู่แล้วให้เราอ่ะเข้าไปอัปเดตเพิ่ม แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ แถบนี้ที่มันมีเขียน เก้าจุดห้า เนี่ย คือเขาบอกว่าค่าส่งอ่ะก็คือเริ่มต้นที่ เก้าจุดห้า แล้วมันจะมีอันที่ขาวๆส่งคั่วช่างเหมือนนะคะ ก็คือส่งของถึงหน้าประตูบ้าน กับอีกอันนึงสีเทาเรากดไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าจะกดเข้าไปให้ดูขวามือสีเทาสองตัวเล็กๆนะคะ ว่ามันจะมีให้เลือกว่าเราจะเลือกขนส่งแบบไหน ซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าจะเอาแบบส่งถึงไทยโดยตรง จะต้องเลือกแบบปิงอันแรกเท่านั้นนะคะ ก็คือเป็นการส่งทางรถ แล้วก็ส่งโดยตรงถึงเมืองไทยนั่นเอง ลงมาแถบด้านล่างนะคะ ก็คือวิธีการจ่ายเงินจื้อฟู่ฟังชื่อนะคะ อันนี้แถบนี้ปิงยังไม่ได้ใส่หรอก อ่ะ มันมี True Money ได้ด้วย แล้วก็ credit card ได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ปิงจะจ่ายเป็น True Money ให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะ ตรงนี้ที่เป็นคำตัวดำๆเข้มๆนะคะ เขาบอกว่า เออช้าที่สุด อย่างช้าที่สุดปิงจะได้ของเดือนแปดวันที่สิบเก้า ก็คือมันอาจจะมาก่อนหน้านั้นอย่างที่เพื่อนปิงบอก ของเพื่อนก็คือเขาบอกว่าเดือนแปดวันที่เก้าแต่เพื่อนก็บอกว่าส่วนใหญ่มันก็จะมาก่อน เราก็เหมือนกันนะคะ เราเป็นเดือนแปดวันที่สิบเก้า ปิงก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะได้วันที่เท่าไหร่ อันนี้ปิงกดวันนี้เขาเขียนว่าก่อนวันที่สิบเก้าเดือนแปดนะคะ เฮ้ย ซื้อ Popmart ลดเจ็ดสิบหยวนสามร้อยห้าสิบ มีลดพัน มีลดแปดร้อยกว่าบาทด้วย ซื้อครบห้าพันบาท ลดประมาณหกเจ็ดร้อย
คุ้ม
เลิศ เลิศมาก ซื้อ Popmart มีคูปองลดราคาใน Popmart Official แต่ว่ามันมีเงื่อนไขการดูไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้จะดูไลฟ์สดก่อน คูปองมีสามมีสามคูปองตอนนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือลดห้าสิบหยวน ลดสองร้อยห้าสิบบาท เมื่อซื้อครบสี่ร้อยเก้าสิบเก้าหยวนก็คือ สองพัน ซื้อครบ สองพัน ลดสองร้อยห้าสิบ ดูไลฟ์สามนาที เอ่อ ทุกคนจะสงสัยว่าแล้วดูยังไงใช่ไหมว่ามันสามนาทีหรือกี่นาที ข้างบนนะคะ ภาษาจีนข้างบนตรงเนี้ย เดี๋ยววงไว้ให้ เลขสาม ดูสามนาทีได้คูปองห้าสิบหยวนสองร้อยห้าสิบบาท เมื่อซื้อครบ สองพัน บาท ตรงปุ่มแดงๆเนี่ยก็คือไปดูไลฟ์กัน คูปองอันที่สองก็คือลดเจ็ดสิบหยวนสามร้อยห้าสิบบาท ถ้าซื้อครบ สี่พัน บาท ลดสิบ ซื้อครบ สี่พัน บาท ลดสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ซื้อครบประมาณ ห้าพันห้าร้อย ลดหกร้อยห้าสิบ ยังไงวันนี้เพื่อทุกคนเราจะซื้อ ห้าพัน ไปเลย จุกจุกเฮ้ยนี่ไง พอครบสามนาทีคูปองมันเด้งขึ้นมาให้เราเก็บเลย ตัวแดงๆ ก็กดเก็บไปก่อนได้ปะแล้วก็ขวามือนะคะอ่ะอันอันแรกคือห้าหยวนใช่ไหมอันที่สองคือห้าสิบหยวน ตรงนี้แหละคือที่ทุกคนจะกดเพื่อดูคูปองนะคะ เนี่ยคือปิงอะดูครบสามนาทีปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาให้สีแดงๆให้กด แต่ว่าปิงไม่เอาสามนาทีนะคะ ปิงจะเอาแปดนาที ตอนเนี้ยเราก็ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรื่องไลฟ์สดอะปิงจะสอนในคลิปหนึ่งนะ เดี๋ยวทุกคนงง
อ่ะอันนี้ก็
วันนี้จะสอนกดอย่างเดียว แต่เนี้ยปิงดูไลฟ์เพราะว่าปิงจะรอคูปองไง เดี๋ยวรอบหน้าจะมาสอนว่าดูไลฟ์ยังไง กดคูปองลดอีกทียังไง เดี๋ยวบอกในคลิปหนึ่งนะคะ กดติดตามช่องไว้อย่าลืมนะ ก็คือถ้าใครอยากจะได้ labubu นะคะ ก็ดูคลิปนี้ของปิงแล้วก็ search หาตัวเองอันที่ตัวเองอยากได้ แต่ว่าปิงอ่ะไม่ได้ชอบ labubu ปิงจะกด crybaby กับกดมอลลี่อ่ะตอนนี้ปิงดูครบแปดนาทีแล้วนะ กดขึ้นมา ทุกคนเห็นป่ะตอนแรกอ่ะมันตรงแดงๆตรงเนี้ย มันไม่ขึ้นนะคะ มันขึ้นเป็นขาวๆ ตอนนี้พอครบแปดนาทีอ่ะเราสามารถกดสีแดงนี้ได้เลยเห็นป่ะ อันนี้คือรับคูปองแล้ว ปิงก็รับหมดเลยอ่ะรับทุกอัน รับไปก่อน แล้วเราซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่ เราก็ใช้คูปองอันนั้นนะคะ เราก็ออกจากไลฟ์ได้แล้ว ตอนนี้เสร็จแล้ว ออกจากไลฟ์ก็กดกลับเลย กดกลับคือมุมซ้ายบนนะคะ เป็นลูกศรนะ กดกดกดไป พอมาหน้าเนี้ย หน้านี้ข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ย ข้างล่างตรงเนี้ย ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ Popmart Official ทั้งหมด
อาจจะมีบ้าง
มีผสมกัน แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด
เพื่อความมั่นใจ
ให้เรากดไปที่ซ้ายมือตรงแบนเนอร์นี้ที่เป็นโลโก้ Popmart กดเข้าไป มันถึงจะเป็น Popmart Official นะคะ ไป category ดีกว่าเนาะ
category ดีกว่าหาง่าย
อ่ะไป category อันที่สามนะคะ แล้วก็ไป ไอ พี แล้วก็
รอบนี้คุณปิงกดไลค์เกา
ไป crybaby พา crybaby Powerpuff ค่ะ crybaby Powerpuff สี่พันสอง นะคะ ก็กดค่ะ รออะไร นี่ลงทุนเพื่อทุกคนเลยนะ กดทั้งกล่อง สี่พันสอง เศร้ามาก อ่ะ ได้ เราไปกด crybaby อันนี้ก็เหมือนเดิม อันนี้เป็นแถบสีส้มๆ นะ ก็คือส่งที่ไทยเหมือนเดิม blah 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 เรียบร้อย รีวิว เป็น Popmart Official เราก็กดมาที่เหลืองๆข้างล่างนะคะ เข้ารถเข็น มันจะมีให้เลือกอันแรกอะเป็นซื้อกล่องเดียวจุ่มเดียว กับซื้อสิบสองจุ่ม ตรงนี้มันดูได้เลยว่าเป็นวันที่เก้า เขาบอกว่าก่อนวันที่เก้าเดือนแปดจะส่งออกนะคะ จะส่งออกให้เราก็กดไปสีส้ม สีเหลือง แล้วเราก็ไปที่ตะกร้าด้านบนขวามือ
เราจะเอามอลลี่ด้วยไหม
เราจะกดสองกล่องนี้นะคะ เป็น Popmart เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแกะกล่องจุ่มให้ดู ตื่นเต้นอยากให้แกะกล่องจุ่มนะ <laughs> เดือนแปด
พิธีการต่อไป
เดือนแปด พิธีการต่อไปในการเติมเงิน True Money เราเลือกก่อนเราเลือกติ๊กสองอันนะคะ ติ๊กสีส้มสองอัน ก็คือเราจะซื้อสองอันนี้ ด้านล่าง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า หยวน ทุกคนควรเช็คที่อยู่ก่อนนะ ที่อยู่ด้านบนนะคะ ว่าที่อยู่ถูกต้องไหมเบอร์โทรศัพท์ถูกต้องหรือเปล่านะคะ เลื่อนลงมา อ่ะ เช็คตรงนี้ว่าเป็นขนส่งแบบที่เราเลือกไหม ถามก่อนว่าปกติสั่งกล่องเล็กๆอ่ะ ค่าส่งอยู่ประมาณเท่าไหร่เซตอย่างเงี้ย
จุ่ม
เซตหนึ่งอย่างเงี้ยเท่าไหร่
จุ่มนี้นะ
ประมาณค่าส่ง
สองถึงสามร้อยแต่ว่าถ้าเกิดตัวใหญ่กว่านี้ก็มีถึงเก้าร้อยแล้วว่าพันหนึ่งเหมือนกันถ้าเราใหญ่มากๆตัวนี้
อ๋อ ก็คือเฉลี่ยแล้วอะค่าส่งหลักๆ ถ้าจะเป็นกล่องสุ่มแบบเป็นทั้งเซตหรือว่าเป็นแบบตัวๆอย่างนี้ ก็คือจะประมาณสองสามร้อย
อืม
เออถึงหน้าบ้านเลย เราเลือกวิธีการจ่ายเงินเป็น True Money Wallet ไปเติมเงิน True Money ก่อน ปิงเปลี่ยนใจไม่ใช้ True Money แล้วนะคะ เพื่อนบอกว่าจริงๆใช้ True Money อะค่าบริการมันแพงกว่าใช้บัตรเครดิต ปิงก็เลยเปลี่ยนเป็นเลือกบัตรเครดิตนะคะ ก็เช็คนะคะว่าโอเค Powerpuff Girl สิบสอง กล่อง แปดร้อยยี่สิบแปดหยวน Popmart Space Molly นะคะ อันนี้เป็นรุ่นสองก็คือเจ็ดร้อยสิบเอ็ดหยวน เรียบร้อย แล้วเราก็จะมาเลื่อนลงมาข้างล่าง เพื่อจะใส่คูปอง ตรงนี้นะคะ เห็นไหมมันจะเป็นแบบรูปเปอร์เซ็นต์เป็นรูปคูปอง เราจะใส่คูปองที่เราได้มา เราก็กดสีส้มๆสองตัว เอาไปไหน
ปกติมันก็มาถึงเลยนะ
เฮ้ยมันหายไปมันไม่ขึ้นให้คูปองอะ
ปกติมันขึ้นเลยนะ
กลับออกไปใหม่ก่อน เดี๋ยวนะปิงขอกลับออกไปดูคูปองตัวเองก่อน
มันมีข้อแม้ด้วยนะ แบบว่าของใหม่ไม่ลดอะไรเงี้ย ที่คูปองอ่ะ มันต้องมาเองเนี่ย ถ้ามันใช้ได้มันจะมาเอง แบบบางตัวเขาให้อะไรเงี้ย เห็นไหม ตัวนี้เจียนได้แปดสิบหยวน
ก็คือคูปองเมื่อกี้ที่เราเก็บมานะคะ ต้องเอาไปใช้กับอย่างอื่น อ่ะ ทั้งหมดยอดรวมข้างล่างนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่จุดหกแปด หยวน ก็คือราคามัน เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าบาท ไปกดไปเติมเงิน True Money ก่อน ก็จริงๆอ่ะทั้งหมดทั้งมวลก็คือแนะนำว่าให้ใช้เป็นบัตรเครดิตดีกว่า
ตัดบัตร
ก็คือเลือกเดบิตหรือเครดิตนะคะ ปิงก็เลือกเรียบร้อยใส่บัตรเรียบร้อยเลขบัตรอะไรเรียบร้อยนะคะ แล้วประเด็นคือมันมีบอกด้วยว่าเอ่อฟรีค่าบริการหนึ่งร้อยบาท ซึ่งทุกคนจะสามารถเลื่อนลงมาดูได้ด้านล่างนะคะ อันนี้เป็นสรุปสรุปจริงๆอ่ะคือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า หยวนราคาของนะคะ แล้วก็ของปิงมี member เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาสอนสมัคร member ละกัน ถ้ามาสมัครได้เดี๋ยวปิงขอไปดูก่อน เพราะว่า member ปิงอ่ะมันอยู่ตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่นู่นแล้ว คือไม่ได้มาสมัครใหม่ในนี้ ก็เลยลดห้าหยวน แล้วก็ลงมาด้านล่างพอลดห้าหยวนแล้วมันก็เลยเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ หยวน เป็นเงินไทยบาท เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบห้า บาท แล้วก็ด้านล่างมันจะเป็นค่าบริการในการจ่ายเงิน เนี่ยค่าบริการของปิงอ่ะมันเขียนว่า สองร้อยสามสิบห้า บาท แต่ว่ามันมีลดราคาให้หนึ่งร้อยบาท ก็คือสรุปอะปิงโดนค่าบริการประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท โอเคเรียบร้อยตามนี้ แล้วเราก็กดตรงนี้นะคะ ก่อนที่ทุกคนจะไปกดจ่ายเงินสีส้ม ทุกคนจะต้องติ๊กแบบปิงก่อน ติ๊กอันนี้นะเนี่ย อันเนี้ยต้องติ๊กก่อนนะ ไม่งั้นก็คือจะกดจ่ายตังค์ไม่ได้นะคะ ทั้งหมดก็คือ เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หยวน แล้วก็กดขวามือไปเลยค่ะ เบอร์เมื่อกี้ของปิงอ่ะ ปิงใส่หกหกข้างหน้า แล้วก็บวกหกหกอีก มันเลยไม่ได้นะคะ ก็ต้องเอาหกหกออก ก็คือเป็นทุกคนตัดศูนย์ออก เอาศูนย์ออก แล้วก็เป็นศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์อะไร ศูนย์แปด อะไรว่าไป เมื่อกี้นี้พอแก้เบอร์โทรนะคะ ก็ต้องแก้ตรงบรรทัดที่สามด้วย ที่เป็นเขียนว่า Thailand ไทกัวกดเข้าไป
อันนี้สำหรับทุกคนที่เพิ่งสมัครอย่าลืมตรงนี้
เออ ใช่ เพราะว่ามันจะต้องให้ใส่ เอ่อ ให้ใส่เขตแขวงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ของปิงใส่เข้าไป เรียบร้อย ก็คือต้องใส่ประเทศ city เมือง เขตแขวงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กด save ได้แล้ว ทุกคนมันจะต้องขึ้นเป็นที่อยู่แบบนี้นะคะ ข้างบนไม่มีเทาๆเลย ก็คือได้เรียบร้อยลงมา กดจ่ายเงินสีส้ม พอมันขึ้นแบบข้างบนนี้แล้ว จื้อฟู่เฉิงกงก็คือจ่ายเงินสำเร็จเป็นสีส้มติ๊กถูกนะคะ รอบที่แล้วที่ปิงเคยสอนวิธีการสั่งซื้อ taobao ไปแล้วส่งตรงจากที่จีนมาที่หน้าบ้านอะคือเราจ่ายเงินแค่ครั้งเดียว ก็คือเราจะจ่ายเงินค่าส่งพร้อมกับค่าของไปเลย แต่ว่าตอนนี้คือเพื่อนบอกว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้ว คือเพื่อนเนี่ยสั่งตลอด คือเราจะต้องรอจนของเนี่ยถึงโกดัง แล้วเขาจะคิดค่าส่งมาให้เรา แล้วเราต้องจ่ายอีกรอบนึงก่อนที่ของจะส่งถึงบ้านนะคะ ปิงก็เลยเดี๋ยวจะรอให้สถานะมันอัปเดต ว่าเวลามันส่งออกมาแล้วอะเป็นหน้าตาเป็นยังไง เราจ่ายค่าส่งเท่าไหร่อะไรยังไง แต่ว่าอาจจะไปอยู่ในอีกคลิปหนึ่งนะ วันที่คลิปนี้ออกไปอ่ะ จะเป็นวันที่ปิงยังไม่ได้ของ จะต้องรอสถานะก่อน ซึ่งของที่ปิงสั่งอ่ะมันเป็น pre-order ค่ะ ไอตัว Space Molly อ่ะจะนานหน่อย จะได้ประมาณเดือนแปดกลางเดือน ตัว Power Puff อ่ะจะได้ประมาณต้นเดือนแปด ใครอ่านภาษาจีนไม่ออกก็ทำตามคลิปนี้ของปิงนะคะ ถ้างงยังไงต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสรุปรวบรวมใหม่ให้อีกรอบหนึ่ง คือคลิปนี้ปิงก็มาทำเป็นครั้งแรก แต่ปิงก็เชื่อว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนสามารถกดสั่ง Popmart Official ใน Taobao ได้ไม่มากก็น้อยแน่นอนนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เคยมีคนถามเรื่องการจ่ายเงิน จริงๆอะการจ่ายเงินง่ายมาก อย่างที่บอกปิงก็ใช้บัตรเครดิตปกติเหมือนทุกคนนี่แหละ ปิงไม่ได้ใช้ Alipay ไม่ได้ใช้อะไรเลย เอ่อบัตรเครดิตไม่ก็ True TrueMoney ง่ายมากนะคะ แล้วเดี๋ยวรอให้ของมาเดี๋ยวจะมาแกะพร้อมกัน
แป๊บนึง
จริงๆแล้วคลิปนี้ตั้งใจว่าจะแค่สอนกด Popmart Official ใน Taobao เท่านั้น แต่บังเอิญเพื่อนสั่งของมาส่งพอดีนะคะ เพื่อนก็เลยอยากเอามา unbox ให้ทุกคนได้ดูกันโอ๊ย
ของไม่ใหญ่
โอ๊ย เฮ้ยเพื่อน